สวัสดีครับ ก็วันนี้จะเอาพญาครุฑมาให้รีวิวให้ดูตามคำขอนี้นะฮะ แล้วก็มีหลายท่านเหมือนกันที่ถามว่าสร้อยที่คอราคาเท่าไหร่นะครับ ผมบอกเป็นตัวเลขสวยๆ เพราะว่าผมก็ขายไปในตัวเลขนี้ 1,999 บาทครับ 1,999 บาทได้อะไร ได้อะไร พญาครุฑหนึ่งองค์นะ นี่คือสิ่งที่ได้แล้วนะครับ ก็จะมีห่วงทองเลเซอร์ หมุนได้นะครับ หมุนได้ จะคล้องพระในแนวไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ ตรงหัวใจครุฑตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหินแท้นะครับ สีชมพู ด้านบนก็จะเป็นหินแท้เหมือนกันนะครับ ส่วนปีกเนี่ยก็คือถักแบบสยายปีกให้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ เป็นแนวโค้งเหมือนกำลังกระพือนะครับ กระพือขึ้นนะครับ ชีวิตจะได้ขึ้นนะครับ แล้วผมมั่นใจได้เลยว่าไม่มีพญาครุฑที่ไหน ถือคันศรพระนารายณ์ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นเพราะตรงนี้จะเป็นสีรุ้ง ตรงนี้จะเป็นตรีศูลนะครับ พระอิศวรนะครับ ก็ชฎาตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะการเป็นเทวดานะครับ เป็นพญาครุฑชั้นสูงแหละ ที่ผมจินตนาการเอานะฮะ นี่ใครจะมาดราม่านี่ผมไม่รู้นะ ผมทำตามจินตนาการของผม ใน 1,999 บาทจะมีอะไร สร้อยหนึ่งเส้น พร้อมพญาครุฑแล้วก็อันนี้จะเป็นตะกรุดยันต์ห้าแถวนะครับ แต่ยังไม่ได้ผ่านพิธีปลุกเสกอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น เอาไปเข้าพิธีกันเองนะฮะ เอาไปเข้าพิธีกันเอง ผมทำเป็นสื่อไว้ให้หมดแล้ว สามารถประจุได้หมด ไม่ว่าจะเป็นหิน ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชือกก็ตามนะครับ เป็นสื่อได้หมดอยู่แล้ว ไปปลุกอาการ 32 กันเอาเองนะครับ แล้วพระที่ผมบูชาอยู่ก็คือหลวงพ่อกวยนะครับ ศิษย์หลวงพ่อกวยเยอะเหมือนกันนะครับ ที่ทักเข้ามา ที่ทักมานะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามา นี่ผมก็จะถักเป็นลายโซ่นะครับ หุ้มหลวงพ่อกวย แล้วก็ด้านหลังผมก็ใช้จะบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเศรษฐีเขลางนครนะครับ กว่าจะได้สร้อยสวยๆแบบเนี้ย ผมใช้เวลานานมาก เพราะว่าคิวลูกค้าค่อนข้างนาน ค่อนข้างยาว หาเวลาว่างไม่ค่อยจะได้เลย นี่ผมจะให้ดูเลย นี่เป็นเชือกร่มธรรมดานะ องค์เนี้ยผมยังไม่มีเวลาทำเอง ผมทำง่ายๆนะครับ ก็ถักลายโซ่เหมือนกัน ด้านหลังเป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะฮะ ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยเข้ามาก็ขอสาธุสวัสดีครับด้วยเหมือนกันนะครับ